สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน ผู้พ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง มื้อนี้ก็ตื่นตีสามอีกแล้วป้าลุงเอ้ย ลุกมานึ่งข้าว แม่มีไปปลุก ตอนนี้กำลังจัดขนมใส่บาตร
ใส่ปัญหาโลก
อ้าว สวัสดีพี่น้อง อยู่ที่เก้า พร้อมผมน้อง
เจอหน้าเรียบร้อย
อ้าว
อ่า
เอามีดเนี่ย
ซีเมนก็เข้าอยู่หรอกเออว่ะ
พากัน
บ่พิษบ่เนื้อกันดอกค่ะ
ลุกมานึ่งข้าวแต่ว่าสุกหลายหวดเด้อป้าลุงเอ้ย
กันเล่น กันเล่นกันปานนั้นแหละมันจะทิ้งเสีย
ห่วย หมู่กับบ่นอนเฮากับบ่นอนคือกันแหล้วเนาะ
กันเล่นผู้อยู่เฮือนเอ้ยเฮาว่ามีแต่ได้กับได้กันบ่คร้านเรียก
เราจะได้อยู่บ่
สาเฮาดอกหวะอือ
ตัวที่สองตัวที่สามต้องมาบ่
เออเสียงดังอีกแล้ว
คนจะได้กว่าหมู่
ปลาจะดอกมันก็โทษเจ๋งเจ๋งเนาะ
สบายดีพี่น้อง
แล้วเขาเจ้าเมื่อปลาจะว่า
บ่คัน
คิดว่านี้
คนเนาะ
คันบ่นอน
คิดว่าอัน
อยู่บ่ได้บ่
เยื่องพาย
ว่า
เขาเจ้า
ไห้
เรื่องไพ่หายซื้อได้เดือน
คนให้กันว่า ที่จะจะมาโอ้มันยังว่า
ตาก็พากันตาตูมหัวยุงหัวยอง
บ่ได้นี่แหละกับหมู่แล้ว
แล้วก็
โอ้
พอได้สุข
ก็เจ้าเมื่อปลาจะ
ไอ้นกคันเฮานอนแล้วเฮาลูกูเฮ็ดเวียกบ่ได้ดึกๆคันเฮานอนเฮาบ่
สาค กำลังกวนสาคู
โอ้ยกันไปนอนกัน
หลับแล้วใครแน่
ลุกบ่ได้คือว่าไงเนาะ
ยังอ่ะนะ พิงไพ่บ่นะ
บ่ได้
อ่าไปแหละ
บอกว่าบ่ได้คือเพิ่นนี่บ่แจ้งนะบ่มีคนแจ้ง
สาคูสีเขียวก็งามปะลุง
ที่จะนำคนแจ้ง
อันนี้คนอันนี้นะ
คนคน
นี่คนนี้
เบิ่ง เบิ่งตาเพิ่นน่ะนะเบิ่งตาสังเกตตาเพิ่นน่ะนะ
มันยังเสียดายอยู่ที่นั่นนะอย่างมันจะหอดเขิงทาง
โอ้ยเพิ่นยังว่า
เอาเว้า
เจ้ารถแท้สิไปนอนลูกก็ลูก
ฟังความเฮาบ่นะ กะเล่นกันมัน
เอามวย กำไรสองพัน
มึงดูยืมไปหะนะยืมไปสิบหกพันแทนคนนี้จะเบิ่งดู
บ้าบักเต้าไอ้เฮง
จมแม่
ตอนนี้กำลังปิ้ง
กะเล่นผู้เยือนโอ้ยบ่มีเสีย
ปิ้งอะไร ปิ้งตับ บ่
เออ
ปิ้งอัน
กะเล่นกันเท่านั้นแล้วว่าพี่ขยะคูคือ
กับซี
เพราะว่ามันไหลไหลไหลเสียละ
หัวใจจักตับ
โอ้หัวใจ
น้อย
ปิ้ง
มัน
เจ้าไปใส่ยา
ใส่อัน
ใช้ปลาเขา
ว่าว่าเจ้าไปใส่ยายังเฮาคือไปเล่นเท่านี้
บ่ เขาเรียกว่าใช้ปลาเขา
โทษนะไปหาเห็ดเวียก
ใส่ทั้งบาทใส่ทั้งปลาเขา
ว่าว่าว่า
นอนคนละหม่องกูแล้ว
เป็นอะไรอันนั้นนะผูกซื้อที่ชมนะ
ป่วง
จะเอาไปผูกไว้ไม่ได้
ว่าอยู่เบิดคืนบ่
คุณแม่ผมก็ไผ่ผม
เคยเรียกว่าเก่งเลยรถไทย บ่ให้ขึ้นได้รถไทยติเอาเชือกมัดแล้วก็เอารถไทยเก่ง
อย่าว่าพื้นเมื่อนะอย่าว่าพื้นเมียนะ
เอาอีกแล้ว
เอาหลับทง
บ่มีพยาธิเว้าดอกเจ้าก็ต้อง
หน่อไม้ไล่ปลาโลงต้มหน่อไม้ไล่
ทงเมื่อนี้ยังทันอยู่ไหน
เว้า
<laughs>
เนาะสิไล่งัวไล่
ปอกใส่ผ้าขาว
งัวขาดงัวยังไง
ฟ้าสิแต่งผ้าขาวแล้วก็
อย่าว่าพื้นเมียนะ ทงเมื่อนี้ยังทัน
ตอนเช้าใส่บาตรเลย
บ่ได้แจ้งได้นี่
มันได้หัน
ไปมาแจ้งย้อนเธอเนาะ
เขาเห็นอยู่กูเห็น
บ่ว่าบ่ตาได้นอน
เขาก็ยังนางเบิ่งอยู่บ่ก็ไปเสียจอยบ่
มันของเราคือมัว
เอานะย่านไปตักเอาน้ำนะย่านโอ้เกรงใจยังอยู่ก็เลยมาช่วย
มันบ่ คนมันยังเต้นอยู่ว่าเต้นอยู่นั่นก็เจ้า
ไปเอง
พวกนั้นนะ เอาก็เมื่อกี้นี่
จะเอาชายใดเพื่อนก็ต่อ
ดินน่ะบ่ได้เงินดอกไปนะ
จะปลุกเอาห่วงแล้วไปน้ำ
ม่วนนั่นก็เจ้าซื่อๆโก้เจ๋งๆซื่อๆ
เขาก็เก่ง
<laughs> ไปคนเดียวก็เกรงใจบ่
ไปเฮานี่
มีดกว่าจักไฟเอาไปคือว่า
โอ้ยพอกินทอบเมื่อตาบ่ได้เมื่อ
ย่านได้อยู่ปาก
เฮากินจอกเดียวน้ำเขาหนึ่ง
เนี่ย มีดเจ้าไผพันลัก
กินยังอีกวันนี้
บ่ได้หลักเด้
เราก็บ่ได้ลัก
ออยู่นำกันก็กับบ่ได้หลัก
<laughs> นั่งอยู่ซื่อก็มีดเสีย อะไร นั่งอยู่ซื่อก็มีดเสีย แกงบ่เนี่ย
แกงใช่
แกง เอาไว้ใส่ผ้าขาว แต่งผ้าขาว
แพงที่เก่าแล้วมาจากมาใส่บาตร
คือบ่ซื้ออีกเขาน่ะ
โอ้แขกเขาก็ยังบ่ได้พากันเลิกนั่งจนสอดแจ้ง
บ่มีแล้วค่ะ
นั่นแหละกูน้อยนะอัน
<laughs> มีดเสียบ่
ฮะ
เกิบคือเกิบบ่ ไม้ไหลก็มีแต่อันใหญ่ๆ เขาเจ้าซื้อมาแต่สวรรค์
ไปปลุกกันละพันเรา
จือเอาแล้วลูกไปผัวมันลูกไปเมียมัน
ลูกมา สองโมงเนาะ
มีแต่อันใหญ่
บ่ายโมง
บ่ายโมง
ๆแต่สิว่าเนาะกินกับป่นเด้เนาะ
ว่าว่าสิมาปลุกซุมนี่ว่ะ
ที่มันหนึ่งข่าว
อันนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดหยังนี่นะ
บ่ได้แล้วมันไป
สิดาดบ่หรือเฮ็ดหยัง
คือสีแมน มาหอดครึ่งทางกลับคืน
หน่อไม้เขาจะปลูกบ่คือใหญ่ปานนี้
แต่เกือบซนเข้ามาสองมือเขาภาวนาให้หมูลงเว้นมีไปได้ลง
หน่อไม้ปลูกบ่คือใหญ่ปานนี้
อยากให้มันเหลือพูดใหม่ไว้นั่น
ทำไมดง
โง่ลงน้ำมันน่ะก็ยังจอดกันละม่อม
อ๋อใหญ่ปานนี้เลยว่ะ เราไปเคย
ไปได้ลงก็
เราเคยไปหาก็ยังบ่เคยได้ใหญ่ปานนี้
ทางงัดทางงัดทางงัดมันก็เลยไง
พยานหมู่บ่ลงชนเข้าข้างเดียวเขาก็บอก
มาสิว่า เอ๊ะ
ว่างๆ
ชนเข้ามันเข้า
ฮอน
ไปหาหน่อไม้ไร่
เพราะอันไว้ไว้เพราะว่า
ก็แต่อยากไปเนาะฮะน้ำใหม่ไหลนะ
<laughs> อ้าวเปลี่ยนก็ดอกบาดนี้
ที่จับ
เมียออกเพื่อเขา
เว้นจีแน่ นี่ ไพ่เห็น
น้ำขนมจีนเราก็ยังอยู่พุ่นลง ที่ยังเพราะว่าจงไว้ใส่ผ้าขาว <laughs> คำว่าจงคือบ่ได้ยัง
บอก ว่าในเหตุนั้นมันก็เป็นคือเก่า
ยังเลือดบ่เป็นธงเป็นธงเนาะ ธงเลือดนี่คือหม้อแกง
เห็นลูกจุมเฮาสิมาเห็นแต่
มาแต่คนเบิดบ่มีแต่หมู่
แต่ละคนซอยกันเฮ็ด
แน่เฮาสิ
ไม่มีไปปลุก <laughs> ขอประตูเครื่อง พอเมื่อนอนอยู่เฮือนเมื่อคืนนี่คนหลาย คนนอนเต็มเฮือนไปเลย
มาแล้วได้ลูกไปนอนอยู่เรือนผู้เดียว
ก็เลยได้เมื่อนอนอยู่เฮือน
ไปกินน้ำไป ไปนี่ เพิ่น ปุ๊กกินน้ำ หมู่เลยว่า เข้าห้องน้ำเพิ่นเปิดอาตู้หมู่ก็นั่งอยู่นอกห้องน้ำเขา อาตู้เซ้ย ที่บ้าของน่ะคือเหลือประตู เปิดแล้วมันจะบอกเนาะเป็นบ้า โอ้ยบ่บ่ได้บ้าได้
อืมไม่ครัวเฮามาแล้วปะลุง
มันแล้วแล้วนี่พวกจะนั่งคู่สิมาแล้วบ่จ๊ะ
มือใส่ไปเลย
บ่ยันเนี่ยคู่มายังบ่ทันเละ
แต่ว่าล้างแล้ว สิเห็นได้อะไรก่อนนะ
แห่ไปแล้วก็นำกัน
ย่านว่าตอนนี้
เฝ้าแล้ว
สีดา
เฝ้าแล้วเฝ้าเมื่อเด้อ
คืนนี้บ่ได้พันได้เลขเด็ดบ่
เฝ้าแล้วเฝ้าเมื่อเด้อเฮ้ย
นอนรับมิดอีสิม
หน่อยหาแต่แนวส่งเสือหน่อยมาให้กันเบิ่งนี่จากเมื่อเด้อเฮ้ย
ยันว่ารับเอาเลขเออพันเอาเลขตัวเด็ด
ฮะ เมื่อพยันฟ้าเวียกกันนี่แหละ
อืม เอาเลยสะออนละไม้ฮะนะ
เมื่อเรายันเข้ามาบ่ได้
เสียยังก็กะทิเลยนะ
ไข่หวาน
บ่เมื่อดอกคันที่เมื่อกับพ่อกระเทินบ่พ่อได้เฮ็ดหยังกับเข้าประตูเด้อนี่ คนเอามือใหม่ซะก่อน
อันนี้สิดาดใส่ผ้าขาวไปเลย
มาพี่มาพี่เอาพี่
ท่าน่ะกำลังปิ้งหยังก็โหเผาหมักไม้หมักลิ้นฟ้า
เย็นก็ฮ้อนก็มาพี่
ข้าวเฮาฮักก็สวยข้าวแล้วเฮาก็
เขาอยากได้ผู้เอาให้เฮาเบิ่งนี่เดียวนี่
เอามาอุ่นแล้วบ่น่ากินคืนเนี่ยเอา
เอามาอุ่นแล้ว
ผู้เอาให้เฮาเบิ่งนี่มีแต่ในเสือแพร่มาให้กันเบิ่งนี่
มีแต่แกงอะนะ
แนวอื่นก็บ่ให้กันเบิ่ง
เจ๊สูบ เจ๊สูบเปลี่ยนชื่อใหม่
มาไป
เอาไปมาถามหาแต่สิ้นสูบ
กูเสื่องได้กูบ่ได้เสื่องมึงอะไร
อืม ฉันก่อนจะพอก็ได้บ่
ยายสุ ยายสุ
อ่าได้ซื้อใหม่แล้ว เออได้ซื้อใหม่แล้ว
อ๋อก็จะถูกลมนะ อ้าวสุก
สูบสูบเจ๊สูบ
พบมาปรุงลาบมาปรุงลาบให้นี่
ยายสูบ
เพียอยู่ใช้ไปเอามาเลยไปไก่เพีย
มาพี่นะ
มาพี่น่ะ ใช้เพียนะ
เอิ้นเขาอีหุ่นนอน
พ่อที่พ่อกินยาก
อันนี้สักครู่ทงที่สามไปเลย
นี่แหละเอาแนวอื่นมาให้เฮาเบิ่งนี่เลย
สีขาว ปนกัน
ที่ขาปนมันจะงาม คนมีบุญผสมกับบ่ตก
โอ้เละมันยังว่ามันหนัก
ผสมกับรถเออเอาเขารถสอง
อันนี้สีเขียวอื้อสีงามอะไร
งานใส่ไว้ใส่ไป
สีเขียว
ไปแต่ละมองมัน
สักครู่ ผักหอมเออจะ
มันแบบว่า มันขำ
ยังอียาบาทนี้สารวนวุ่นวาย
เจ้าใส่ทองแดงนะบ่
เอาเลย
เสือมันจะเปื่อย
หมอเขาหันละสุกแล้วบ่จักเอื้อย
แซ่บกินยังก็แซ่บ
ฮะ
ปลาเสียง กินข้าวกินหลายหลาย
จังหวะ
ปกติมันอยู่เจ้าของมันนี่กินข้าวหลาย
เอาเลย
อืม
กินข้าวก็แซ่บแซ่บ
เอารถอุตส่าห์เราไปนั่งดักอยู่ห้องน้ำมันยังบ่วิด
เลิกบ่ละเมื่อ เลิกเต๋อก็เป็นอะไรอันอปิ่น
โอ้ย
มื้อนี้สิเอาไปพูด
มหานับใครนี่น่ะ
เมื่อคืนเราไปทานพุ่นบ่
นี่ อ้าว
ปกตินี่เราอะ
อันว่าแล้วก็ตรวจสอบก่อนแล้ว
มันคือว่าเป็น ใส่อุปกรณ์
ให้แต่ลุงรอดเบิ่งก่อนสั่นแห้ง
นี่
แกกูรู้ว่าจะเคยเห็น
ออกแล้ว
เราเสร็จ
เอาเลยในจังหวะนี้แหละ
หมอข้าวเฮายังหัวเดียวนะ
ยังไร้หัวอยู่
เออโอ้ย
มันบอกว่าตาบอกว่าเขายังกินไม่ได้ว่าอยู่กับป้าจริงๆ
ไหน
ก็น่ะขังหมอ
หน่อยว่าว่าไกลก็ดอกบ่เห็นมันที่จ้ะ
คู่แพท เซฟดวงกับเซฟนี
โอ้ย
หัว คู่แฝดไปเลย
แกงเนื้อแกงหนังแกงกระดูก
สูบว่าสั่นคู่แฝดมาสูบ
กันเลยนะเนาะ
เฮาว่าซ้ำแล้วว่ะ
เขา เขาเห็นแบบนี้แบบนี้ร้านเคยถอดไว้บาท
<laughs>
ชื่อว่าอย่าเห็นแบบนี้จะเชื่อว่า
แบบว่านะ
ผู้แพทย์นะอย่าให้จงนวด
เออ <laughs>
แบบหลาย
ผู้หนึ่งมีหนวดผู้หนึ่งบ่มีหนวดบ่
ๆแก่มาแล้วโอ้ย แล้วแต่เอิ้ม
ง่ายขนาด
มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องออนในเด้อปะลุงพบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี